จุลพันธ์อมรวิวัฒน์โพสต์ ช่วงเย็นวันนี้ผมทีมพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครสสกาฬสินธุ์คุณลิงก์ชนะวุฒิอุทโธเขตหกเบอร์สาม ได้ไปพบปะประชาชนและปราศัยที่โรงเรียนสามเพื่อนพัฒนาตำบลโนนาจารอำเภอนาคู จากนั้นได้ลงพื้นที่ปราศัยต่อร่วมกับคุณตั้มทินพลศรีทเรศเขตห้าเบอร์หนึ่งที่โรงเรียนบ้านห้วยพึ่งอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์คือจังหวัดที่ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมตลอดหลายปีที่ผ่านมาต้องเผชิญกับภาวะต้นทุนที่เพิ่มสูงรายได้ที่ไม่แน่นอนราคาพืชผลที่ผันผวนแต่ความหวังในการมีชีวิตที่ดีกลับน้อยลงเรื่อยๆวันนี้พรรคเพื่อไทยมาพร้อมกับนโยบายที่จะจุดประกายความหวังนั้นอีกครั้งและเราพร้อมเดินหน้าผลักดันทันทีหากได้เป็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นนโยบายล้างหนี้ทั้งห้ามาตรการเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนนโยบายประกันกำไรพืชผลทางการเกษตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการตั้งเป้าหมายราคาสินค้าเกษตร นโยบายคูปองการเกษตรการส่งเสริมให้มีการวางแผนผลผลิตด้วย เอ ไอ และนโยบายหวยเกษียณที่จะเปลี่ยนจากเงินซื้อหวยเป็นเงินออมยามเกษียณ และเราจะสานต่อนโยบายที่ได้ริเริ่มไว้ในสมัยที่แล้วอาทิปราบสแกมเมอร์อย่างเด็ดขาดด้วยการเพิ่มโทษให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับผิดชอบพร้อมตั้งกองทุนเพื่อคืนเงินผู้เสียหายรวมถึงปราบปรามยาเสพติดแบบครบวงจรด้วยมาตรการ Seal Safe Stop และจัดทำโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งศูนย์บำบัดให้ผู้ติดยาเสพติดมาอยู่ในการดูแลของรัฐบาลเพื่อลดภาระของครอบครัว ภัยแล้งเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพี่น้องชาวอำเภอห้วยพึ่ง เราจะแก้ปัญหานี้ด้วยการใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำทั้งสามแห่งในอำเภอโดยพัฒนาให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่มีประสิทธิภาพเพื่อรองรับภาคการเกษตรพร้อมต่อยอดศักยภาพให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในระยะยาว
ช่วงนี้เนี่ยเรามีการวางแผนไปจนกระทั่งจบช่วงช่วงของการเลือกตั้งในเรื่องของเวทีปราศัยในเรื่องของการไปดีเบตอะไรเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางสื่อมวลชนเนี่ยก็ประสานในเรื่องเวทีดีเบตมาพร้อมนะครับในส่วนของเวทีต่างๆเนี่ยในแต่ละพื้นที่เราก็มีการกำหนดจุดกำหนด ผู้ปราศัยครบถ้วนนะครับผมเองกับคุณยศนันท์นะครับก็คงจะได้ไปในทุกพื้นที่แล้วก็ไปทั่วประเทศพร้อมกับไปพบปะกับพี่น้องประชาชนไป นำนโยบายเนี่ยไปเสนอนะครับวันนี้ก็พร้อมหมดทุกอย่างนะครับถามว่าต้องมีการปรับอะไรอีกไหมเนี่ยหน้างานอาจจะมีบ้างครับแต่ว่าโดยโครงใหญ่เนี่ยเราค่อนข้างพร้อมแล้วและเราก็จะมีกำหนดในเรื่องของการเปิดนโยบายที่มีความสำคัญเนี่ยนะครับอยู่อีกสองช่วงนะครับซึ่งฝากสื่อมวลชนติดตามนะครับเพราะจะเป็นนโยบายสำคัญที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยก็คือเป็นแคนดิเดตคู่ชิง คู่ชิงนายกรัฐมนตรีแต่เที่ยวนี้จากโพลต่างๆก็มองว่าจะมาเป็นอันดับสามแล้วนโยบายอะไรที่จะดึงเสียงประชาชนให้กลับมานิยมพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมค่ะ
ก็เป็นนโยบายในการประเด็นแรกนะครับ สำหรับโพลในขณะนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันคงเป็นการแปลกนะที่จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในการแข่งขันนะครับเพราะว่าดูจากโพลไหนก็ตามช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มขึ้นมาจ่อแล้วนะครับจากที่เราไม่ได้มี ชื่อคุณยศนันท์มาเลยนะครับเปิดมาเพียงแค่ระยะเวลาเพียงแค่สิบห้าวันเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยขึ้นมาจ่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นว่า จากการอีกด้วยการทำงานที่จะมีต่อไปเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราจะนำเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยคนก็เห็นนะครับการเลือกตั้งครั้งก่อนเนี่ยนะครับ พรรคเราก็เป็นตัวเต็งนะครับแต่สุดท้ายก็มีการพลิกแซงโค้งช่วงสุดท้ายอย่าไปคิดว่าประชาชนเป็นของตายนะครับอย่าไปคิดว่าประชาชนเนี่ยมีความแน่นอนนะครับเขามีโอกาสและมีสิทธิ์ในการตัดสินใจซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของแต่แต่ละบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานอย่างหนักเท่านั้นจึงจะสามารถพิสูจน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ถึงความตั้งใจและแนวนโยบายของเรานะครับ
อย่างพื้นที่กทมตอนนี้เขาก็มองว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคส้มกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วในส่วนของพรรคเพื่อไทยจะมีกลยุทธ์ยังไง
เอ่อถ้ามาเดินอย่างพวกผมเนี่ยจะรู้ครับว่าเอ่อเรามีโอกาสสูงมากครับวันนี้เนี่ยการตอบรับในแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนเนี่ยเอ่อเป็นไปได้ดีนะครับคือพี่น้องประชาชนให้การตอบรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้เป็นห่วงในประเด็นนั้นรวมถึงนโยบายเรายังออกไม่หมดครับเรายังมีนโยบายที่เป็น ทีเด็ดที่ขาดที่จะเอาไว้ ให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังจะออกมาอีกสองระลอก
นโยบายหมัดเด็ดนี่คือจะออกอาทิตย์สุดท้ายใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ช้าขนาดนั้นครับ ก็ต้นปีนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งนโยบายครับรอดูครับ
ในส่วนของผู้สมัครในพื้นที่อื่นๆนะคะ ตอนนี้มีการรายงานเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือว่าข้อพิรุธอะไรมาบ้าง
มีปัญหาพอสมควรครับเริ่มเริ่มน่าห่วงขึ้นนะครับ ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเรื่องของการทำลายป้ายนะครับ อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนะไม่อยากจะไปโทษว่าผู้สมัครนะครับแต่ผู้สมัครทุกพรรคเนี่ยจะต้องกำชับเหมือนกับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเราเรากำชับกันอย่าง เ เรากำชับกันอย่างจริงจังนะครับอย่าให้ไปเรื่องของการทำร้ายทำลายป้ายกันนะครับ ช่วงนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วนะครับในเรื่องของการทำลายป้ายโดยเฉพาะของพรรคเพื่อไทยซึ่งตรงนี้เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับว่า กระแสความนิยมของพรรคเนี่ยกำลังกลับมาอย่างดีนะครับก็เริ่มมีการทำลายป้ายตรงนี้เนี่ยขอความกรุณาผู้สมัครแต่ละพรรคการเมืองให้ช่วยกันเน้นย้ำนะครับ สองก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเริ่มมีการส่งข่าวส่งอะไรมาเรื่อยๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเก็บบัตรประชาชนในตามต่างจังหวัด อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่มีตัวเลขในเรื่องของการเลือกตั้ง นอกเขตหรือเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเยอะผิดปกติในบางพื้นที่นะครับซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณที่อันตรายและ พวกเราในฐานะฝ่ายการเมืองนะครับพวกผมก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับในส่วนของกกตเองเนี่ยก็ขอเรียกร้องไปให้ดำเนินการให้ดำเนินการภารกิจหน้าที่ของท่านในเรื่องของการติดตาม การทุจริตคอร์รัปชันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยให้มันเข้มข้นด้วย
เรามีข้อมูลไหมคะว่าตัวเลขที่บอกว่าเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยอยู่ในโซนไหน
เดี๋ยวจะรวบรวมให้ครับแล้วจะมานำเสนออีกทีหนึ่งเพราะว่าบางพื้นที่เท่านั้นที่มันโดดขึ้นมาจนผิดปกตินะครับ
มันมีไหมว่าย้ายเข้ามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
เออมันมันมันไม่ใช่เรื่องการย้ายย้ายที่ครับเพราะการย้ายเขตเลือกตั้งเนี่ยมันจะต้องดำเนินการก่อนเลือกตั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจะเก้าสิบวันอะไรเงี้ยอ่ามันมีกฎหมายกำหนดอยู่แต่นี่เป็นเรื่องของ เอ่อเป็นเรื่องของการที่มีผู้ประสงค์จะใช้สิทธิ์ล่วงหน้า เยอะกว่าค่าเฉลี่ยเยอะกว่าปกติซึ่งมันเคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็คือการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแต่ให้ประชาชนเนี่ยไปลงสิทธิ์ในวันก่อนหน้าเพื่อจะเป็นการสะดวกกับ ผมไม่ได้แตะนะ
โอเคมติชนมันไม่มีปัญหา
ครับ
ไอ้ที่บอกนี่คือ
คือคือผมต่างจังหวัดครับคือ ไปให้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 เขาเนี่ยไปให้ประชาชนเนี่ยไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเพื่อสะดวกกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาและเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นครับ
โอเคค่ะ
ผมครับ ต้องซื้อใหม่แล้วมติชน